สวัสดีครับ 1 ชั่วโมงได้เท่าไหร่คลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่ The Royal Tomb นะครับ หรือ map Louyang ดัน 01 นะ map นี้เป็นยังไงน่าฟาร์มไหม 1 ชั่วโมงได้เท่าไหร่ map นี้มีอะไรดี คลิปนี้มาดูกันครับ สำหรับวิธีการไป map นี้นะครับ อันดับแรกเรามาเริ่มต้นที่เมืองอัลเบอร์ตานะ มาทางขวาล่างนะครับ จะมี NPC ตัวหนึ่งนะ เป็น NPC ผู้หญิงนะครับ ใส่ชุดกี่เพ้า เขาจะพาเราไปที่เมืองลั่วหยางนะครับ วิธีการไปเมืองลั่วหยางนะ อันดับแรกให้เราขึ้นเรือนะครับ ค่าบริการ 10,000 เซนีนะ เมื่อเรามาถึง map Louyang แล้วเนี่ย เราจะมาโผล่กันที่ map Louyang Field 01 นะครับ ให้เราเข้า warp บนนะ จะเป็นการเข้าสู่ตัวเมืองลั่วหยางนะครับ ตัวเมืองลั่วหยางนี้จะจำลองมาจากแผนที่เมืองจีนโบราณนะ เมืองลั่วหยางเนี่ย ถ้าใครเคยอ่านนิยายสามก๊กหรือว่าดูหนังสามก๊กนะครับ เราจะรู้จักในอีกชื่อหนึ่งคือเมืองลกเอียงนะ เมื่อเราเข้ามาในตัวเมืองแล้วเนี่ย ทางกลางตัวเมืองจะมีคาฟ้านะครับ สามารถ save warp ได้ ทีนี้ผมจะขึ้นไปเตรียมของก่อนนะ ผมขึ้นมาเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราออกไปทางซ้ายนะครับ เดินชิดซ้ายขึ้นไปเรื่อยๆนะ ตามขอบกำแพง จะเจอทางเข้าดันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ map Louyang ดัน 01 แล้วนะครับ หรือ map The Royal Tomb นะ สำหรับ map นี้นะครับ จะมี monster หลักๆ 6 ตัวด้วยกันนะ ตัวแรกเป็นเจ้าหมีกิลลี่นะครับ ตัวที่ 2โฮลองนะ ตัวที่ 3 จิงก่วยนะครับ ตัวที่ 4 น่าจะอ่านว่าเลอิบโอมาอินะ เป็นเจ้าหมีม่วงนะครับ ตัวที่ 5 เป็นเจ้าหมีเกานะครับ หรือว่าเจ้าเอนชานซอยนะ ตัวสุดท้ายเป็นเจ้างูดำนะครับ ทีนี้มาดูของ drop แต่ละตัวกันนะ map นี้มีอะไรน่าสนใจมั่งนะครับ ตัวแรกนะครับ เจ้างูดำก็จะมีโอลิเล็กซูลูกิ2รูนะ แล้วก็ White Herb ตัวที่ 2 เจ้าหมีกิลลี่ไม่มีอะไรดีนะครับ แถมเลือดเยอะไม่น่าตีด้วยตัวนี้ ตัวที่ 3 เป็นเจ้าหมีม่วงนะครับ ของ drop ก็จะมีน้ำผึ้งนะครับ หมวกขี้ทองนะครับ ทองนี่ drop 0.5% นะ อันสุดท้ายเป็น Pocket Watch นะ ตัวถัดไปเป็นเจ้าโฮลองนะครับ เจ้าโฮลองก็จะมีอีรูเล็กที่จับสโมกกี้นะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์ ตัวต่อไปเป็นเจ้าหมีเกานะครับ ของ drop ก็จะมีทองนะครับ drop เท่าการ์ดเลยนะ 0.01% แล้วก็ดินใหญ่นะครับ ต่อมาเป็นเจ้าจิงก่วยนะครับ ก็จะ drop Spike รู Spike รูนี่จะลด defense ของผู้ใช้นะครับ เหลือ 1 ใน 3 นะ แต่ว่าจะเพิ่มค่า crit rate 40%นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการ์ดนะสำหรับการ์ดแบบนี้นะครับ ใบแรกเป็นการ์ดงูดำนะ มีโอกาสใช้ double attack นะ 5%แต่ถ้าเราเป็นตัวละครอาชีพคลาสโจรหรือว่า super novice ที่มี skill double attack นะ โอกาสติดและ level skill ที่ติดเนี่ย จะเป็นไปตาม level skill ที่เราอัพนะครับ ใบต่อมาเป็นการ์ดเจ้าหมีกิลลี่นะครับ มีโอกาสไล่ตาบอดใส่ศัตรูนะ เมื่อถูกโจมตีทางกายภาพ ใบถัดไปเป็นเจ้าหมีเกานะครับ ลด damage จาก guardian ในช่วง guild war นะครับ 50%ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีใบหนึ่งเลยนะ ตัวถัดไปเป็นการ์ดจิงไก่นะครับ เมื่อเรากำจัด monster ประเทศ Angel ได้เนี่ย มีโอกาสนะครับที่เราจะได้รับ Box of Sunlight นะ ไอ้ Box of Sunlight เนี่ย จะทำให้เราตรวจจับศัตรูที่มุดอยู่นะ กล่องใบเนี่ยผมก็ไม่เคยทดลองใช้นะครับ แต่ว่าน่าสนใจมากเลยนะ ถ้าใช้ได้ใน guild war นะครับ การ์ดใบถัดมาเป็นการ์ดโฮลองนะครับทำให้เราสามารถใช้ skill ขุดของ mage level 1ได้นะ ใบถัดไปการ์ดหมีม่วงครับ เมื่อกำจัด monster เราจะมีโอกาสได้รับ Red Bud 1อันนะ แล้วก็ลด damage จากการโจมตีธาตุไฟลง 10%นะครับสำหรับของสวมใส่ของผมนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะ เสื้อผมเลือกใช้เป็นมังกร HP นะครับ มัฟวิปเปอร์นะ เนื่องจาก monster แบบนี้ก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะครับสำหรับอุปกรณ์ช่วยฟาร์มผมก็เลือกเป็นยาเร่ง2ขวดกับ bubble gum 2อันนะครับ มาดูกันครับ 1 ชั่วโมงที่ลั่วหยางดัน 01 เนี่ย ผมจะได้อะไรกลับไปมั่ง ตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ย้ายของมาให้พ่อค้าขายอีกแล้วเช่นเคย โดย1ชั่วโมงที่นี่นะ ผมได้ขยะกลับมาทั้งหมด 75,759 เซนีครับ แล้วก็ white herb 13 ใบนะ ทอง 1 อันนะครับ อีลูเล็ก 1 ก้อน แอลกอฮอล์2 อันนะครับ แอลกอฮอล์นี่ผมไม่รู้ราคานะ ผมก็เลยไม่รวมราคาขายด้วยนะครับ รวมยอดการฟาร์ม 1 ชั่วโมงของผมที่นี่นะ ผมได้เงินกลับมาทั้งหมด 80,619 เซนีครับ ไม่รวมทองนะ แต่ถ้ารวมทองแล้วเนี่ยจะได้เป็น 255,619 เซนีครับ สาเหตุที่ไม่รวมทองนะก็เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ตกมันน้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะได้เหมือนกันทุกคนนะ บทสรุป map นี้นะครับ map นี้เป็น map ที่ขยะไม่ดีเลยนะครับ และ map ก็ค่อนข้างกว้างเดินยากด้วยนะครับ บางจุดอย่างในบ้านในอะไรเนี่ยค่อนข้างวกวนนะ monster map นี้ค่อนข้างกระจายตัวนะครับ map นี้มีดีก็ตรงที่มีทองให้เราลุ้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการทองไปใช้งานเนี่ยสามารถมาหาที่ map นี้ได้นะ เพราะว่ามันมีตัว drop ทองอยู่เนี่ยประมาณ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ monster บางตัวเราก็ไม่ควรไปตีมันเลยนะ อย่างเจ้ากิลลี่เนี่ยเลือดก็เยอะเลือด 20,000 กว่าไม่ drop อะไรดีเลยสำหรับอาชีพที่เหมาะสมกับ map นี้นะ ก็มี 3 ตัวนะครับ มี Crusader Knight Hunter เนื่องจาก map นี้ monster มันกระจายตัวนะ แล้วก็ของ drop ไม่ดีนะ ขยะไม่ค่อยมีเลย ก็เลยใช้พวก 3 ตัวเนี่ย ที่ถนัดในเรื่องการล่าของ rare นะครับ มี damage ที่รุนแรง มารีบจบ monster รีบไปตีตัวอื่น น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ